ค่ะค่ำคืนนี้นะคะนนท์พามาดื่มด่ำกับอาหารที่ VY รักไทยค่ะ แล้วก็ได้ชุดชามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ วิธีการรินชาของเรานะคะ นี่ใส่นี่เลย นี่ สดชื่น หัวสับปะรด
หมูขึ้น
ค่ะตอนนี้นะคะ อาหารเราได้ครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะเริ่มชิมอาหารตัวนี้เลยค่ะ signature ของทางร้านนะคะ ขาหมูยูนานค่ะจะลองชิมดูก่อนนะ มีน้ำจิ้มด้วย อร่อยนะ อันนี้จะกินคู่กับมันโถตัวนี้นะ ค่ะ แล้วก็จะมาต่อกันที่ปลาสามรสยูนานค่ะ สงสัยมันต้องแบบใส่น้ำจิ้มเนี่ยเลย จะมาต่อกันที่ ขาหมูพันปี นี่
อารมณ์เหมือนกินเบคอนอะ
เนาะ ต่อด้วยยำใบชาดูหน้านะ นี่ อร่อยอร่อย ก็ ตบท้ายด้วยตัวนี้เลยค่ะ หมั่นโถทอด นี่มีน้ำจิ้มด้วย นั่นก็คือนมข้นนั่นเอง เดี๋ยวเราไปกินกันต่อนะไปละ ก็กินข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้ว วันนี้นนขอตัวไปพักผ่อนก่อนนะคะพรุ่งนี้เจอกันใหม่จ้า สวัสดีค่ะ เช้าอีกวันหนึ่งแล้วนะคะ เดี๋ยวนนท์จะไปรับประทานอาหาร ดื่มกาแฟแล้วก็จะไปล่องเรือนี่เลยค่ะ
ดูเก้าอี้นี้ชอบฮะ
ไว้เจอกันใหม่นะบ้านรักไทย